วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกงหยวก แกงหยวก แกงส้มหยวกกับกระดูกหมูนะคะ นี่หยวกเราทำหั่นแล้วก็เราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ก็กระดูกหมูของเรา น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่มะขามเปียก แกงบ้านๆนะ ก็ใส่เครื่องแกงส้ม ก็ใส่กะปิลงไปสัก1ช้อน แกงส้มต้องใส่กะปิเยอะๆหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อย แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดดีนะคะ เครื่องเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เดือด เครื่องกับกะปิก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่กระดูกหมูลงไป แล้วเราก็จะใส่หยวกเลยนะคะ เพราะว่าหยวกมันเปื่อยช้าอยู่แล้ว ใส่ไปพร้อมกับกระดูกหมูเลย แกงแบบบ้านๆ ไม่ต้องอะไรเยอะ แล้วก็ให้ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งเลยนะคะ แกงของเราก็เดือดดีแล้วเราก็มาปรุงกันนะ ก็ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ก็ที่ขาดไม่ได้คือผงวิเศษเนี่ยนะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง หยวกกล้วยเริ่มนั้นแล้วนะคะ หยวกกล้วยบ้านๆ แล้วก็ตามด้วยมะนาว รอให้เดือดอีกสักพักแล้วเราก็มาชิมนะ น่าจะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ชิมนะคะ เติมน้ำตาลอีกนิดหนึ่ง น้ำปลาอีกหน่อยนึง แกงส้มนี่แล้วแต่ใครชอบรสชาติเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ แกงส้มหยวกกล้วยบ้านๆ